ไม่ซิม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MILD SIMS อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ตามชื่อคลิปเลย มายก็จะแนะนำ mod ครอบจักรวาลนะคะ เป็น mod โกงชื่อว่า Ui Cheats Extension นะคะสำหรับใครที่ยังดาวน์โหลด Ui Cheats Extension ไม่เป็นเนี่ย ก็ search ไปใน Google เลยนะคะว่า Ui Cheats Extension นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นลิงก์แรกเลยนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ลิงก์เลย พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Creator ของที่เขาสร้าง Ui Cheats Extension นะคะ เลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลย ด้านบนเขาก็จะบอกนะคะว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะอืม เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปวิดีโอนะคะสำหรับการดาวน์โหลดเราก็กดดาวน์โหลดที่ไฟล์ Ui Cheats Extension เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ได้เลยนะคะ พอเราโหลดมาปุ๊บ เราก็เก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา อันนี้ไม่ได้เราโหลดไว้แล้วนะ พอถึงวิธีการติดตั้งนะคะ วิธีการติดตั้งก็คือเราไปที่แถบหน้าดาวน์โหลดของเรานะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์ Ui Cheats Extension ของเรานะคะ มันก็จะเปิดไฟล์ zip นี้ออกมา ต่อจากนั้นให้ไปที่ Document นะคะ Electronic Arts หรือ Sims สี่ แล้วก็โฟลเดอร์ mod นะคะ แล้วเราก็ลากสองไฟล์นี้เนี่ยใส่ลงไปในโฟลเดอร์ mod ของเราได้เลย ทีนี้เราก็จะใช้ตัว mod Ui Cheats Extension นี้ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างในคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่า mod โกงครอบจักรวาลที่มาจะมาแนะนำเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะโอเค แน่นอนแหละว่าการเล่น The Sims นะคะ มันจะต้องมีแถบความต้องการ แถบความต้องการจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมนะคะ ซึ่งแถบความต้องการเนี่ยเราสามารถกดที่แถบความต้องการได้เลยนะคะ เวลาที่แถบมันเหลืองหรือว่าแถบมันแดงแล้วเนี่ย ก็คือซิมของเรา หากว่าซิมของเราต้องการจะขับถ่าย ก็ต้องพาน้องไปเข้าห้องน้ำถูกไหมคะ แต่ว่าหากใครแบบ โอ้โห ขี้เกียจอ่ะกำลังทำกิจการอื่นอยู่นะคะ แล้วอยากจะให้น้องขับถ่ายเต็มเลยเนี่ย เราสามารถใช้เมาส์นะคะ คลิกไปง่ายๆที่หลอดพลังงานของเราได้เลย ซึ่งมันจะไปตามจุดที่เราคลิกเมาส์ให้เลยนะคะ แบบนี้ เช่นถ้าหากว่าเราอยากจะให้ลดต่ำลงนะคะ เราก็กดให้ต่ำลง แค่นี้เองนะคะ อยากจะให้มันเขียว เราก็กดไปที่จุดสูงสุด หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเราสามารถคลิกขวาที่แถบความต้องการใดๆก็ตามนะคะ มันจะมีให้เราใส่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งร้อย ซึ่งหากเราใส่ลบหนึ่งร้อยเนี่ย มันก็จะหมดหลอดเลยนะคะ ใส่เต็มหนึ่งร้อยก็จะเต็มหลอดเลย แต่ถ้าอยากจะให้อยู่กลางหลอดก็ใส่เลขศูนย์นะคะ กด set it ขึ้นไปแบบนี้ มันก็จะอยู่กลางหลอดให้เราแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถกดได้เลยทันทีเหมือนเดิมแหละนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละใครบางคน <laughs> แต่ละใครบางคน อืมนะคะ โอเค นอกจากเรื่องของแถบความต้องการแล้วเนี่ย เรามาดูชีวประวัติซิมกันบ้างว่าเราสามารถตั้งค่าอะไรบ้าง สามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะคะ ซิมของไมค์เนี่ยก็จะมีเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกสองคนนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงหนึ่งตัว ซึ่งเวลาซิมวัยรุ่นนะคะ เขาจะมีค่าค่าลักษณะนิสัยเนี่ย มีมารยาทการควบคุมอารมณ์ความรับผิดชอบต่างๆ การยุติขัดแย้ง ความใส่ใจผู้อื่นนะคะ ตรงนี้เราสามารถเซตได้หมดเลยนะคะ อันนี้เราสามารถคลิกขวานะคะ แล้วก็สามารถใส่ค่าลบหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยได้ ซึ่งหากเราใส่ศูนย์นะคะ มันก็จะอยู่แถบตรงกลางแบบนี้ มารยาทก็จะลดลงนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราใส่หนึ่งร้อยเนี่ย กด set it ไป มันก็จะเต็มหลอดทันที โดยที่เราไม่ต้องสอนอะไรน้องเลยนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย การที่แถบพวกนี้นะคะ จะเต็มได้ทุกแถบเนี่ย เป็นอะไรที่ยากมากๆ ถ้าหากว่าใครได้เล่นค่าลักษณะนิสัยตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันยากมาก ซึ่งเราสามารถใช้ม็อดตัวนี้นะคะ ในการเซตค่าต่างๆได้ทันทีแบบนี้นั่นเอง ทำให้เราแบบ โอ้โห ใช้ชีวิตสไตล์สบายมากยิ่งขึ้น สไตล์สบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการชื่อเสียงความโด่งดังต่างๆ ใครมีภาคดารานะคะ ก็สามารถเซตได้เช่นเดียวกัน ชื่อเสียงนะคะ เวลาคลิกขวาเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีชื่อเสียงระดับต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรใช้งานนะคะ เราสามารถกดได้เลยทันที แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อเสียงนั้นๆให้เรานะคะ ค่าของดาวความโด่งดังก็เช่นกันนะคะ สามารถคลิกขวาแล้วก็เลือกระดับขั้นคนดังได้เลยทันที ส่วนแต้มความดังเนี่ย เวลาที่เราจะหาแต้มความดังนะคะ เราก็ต้องให้ดาวมันขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกไหม แต่ว่านี้เนี่ยเราสามารถเซตค่าได้นะคะ ซึ่งอันนี้มาเซตไว้หมดแหละนะคะ เราสามารถกดใช้งานได้แบบนี้เลย อ่ะ เห็นไหมแต้มระดับความดังนะคะ มันจะได้เนี่ยเป็นการได้ที่ยากมาก ซึ่งเราสามารถเซตมันได้เลยทันที สมมุติว่าเราอยากจะได้สัก หนึ่งพัน แต้มเนี้ย เราก็กด set it นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพัน แต่ถ้าเราอยากเพิ่ม สมมุติอยากจะเพิ่มอีก หนึ่งพัน แต้ม เรากด add it นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ค่าความดังของเราก็จะขึ้นมาทันทีนะ เราก็สามารถนำไปแลกคะแนนได้ทันทีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะแลกไหม แลกไม่แลกยังไงก็แล้วแต่นะคะ ส่วนเรื่องของภาค Eco เนี่ยมันจะมีแต้มการโน้มน้าว ซึ่งเราสามารถเพิ่มแต้มคลิกขวาเพิ่มแต้มการโน้มน้าวได้นะคะเนี่ย influence point นะคะ เราสามารถเพิ่มได้ เราสามารถกด set it เพื่อให้เป็นค่าที่เราใส่เข้าไปเลย หรือว่าเราอยากจะ add it เข้าไปนะคะ เราก็กด add it เข้าไปมันก็จะเป็น หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง point และเรียบร้อยนะคะ แค่นี้เราก็จะสามารถนำแต้มนี้เนี่ยไปลงคะแนนเสียงได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มีเรื่องของอุปนิสัยนะคะ เราสามารถคลิกที่อุปนิสัยตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกอุปนิสัยเพิ่มอุปนิสัยได้ทันทีเลยเห็นไหมนะคะ มันก็จะมีอุปนิสัยในเกมนะคะ ให้เราเพิ่มได้เลยทันที สมมุติเราอยากจะใช้บริการโทรศัพท์ได้ฟรี เรากดเพิ่มอุปนิสัยนะคะ เราก็กดเรียบร้อย แค่นี้ซิมของเราก็จะใช้บริการโทรศัพท์ได้ฟรีแหละ หรือว่าเราอยากจะเอาออกนะคะ เราก็เพียงแค่คลิกขวาที่อุปนิสัยที่เราต้องการจะนำออกนะ แล้วเราก็กด remove it นะคะ มันก็จะหายไปเลยทันที เห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะคะ เราสามารถทำอะไรก็ได้ตรงนี้ และแถบเปลี่ยนช่วงวัยซิมนะคะ เราสามารถเพิ่มค่า age state ได้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย เราดูว่าเปลี่ยนช่วงวัยในอีก ห้าสิบ วันใช่ไหม สมมุติเราใส่ไป สิบ อ่ะ กด add it เข้าไป ซิมของเราก็จะเปลี่ยนช่วงวัยในอีก สี่สิบ วันแล้ว แต่ว่าตัวนี้มันยังไม่อัปเดตนะคะ เราจะต้องไปอีกที่พื้นที่หนึ่งมันถึงจะอัปเดตให้เรานะคะ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนพวกแผนผังครอบครัวเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้อ่ะสถิติซิมต่างๆก็ตามนั้นเลยนะคะ ยังไม่มีอะไรที่ทำเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะคะ ของผู้ใหญ่นะคะ ก็มีแถบสถานะเช่นเดียวกันนะ เรื่องของความพึงพอใจสิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ เรากดออกไม่ได้นะ เราต้องเข้าสู่โหมดสร้างซิมเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำได้อะในส่วนของแถบนี้มีแค่นี้เนาะนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของชมรม เดี๋ยวให้ลูกสาวเข้าชมรมดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราสร้างชมรมสักชมรมหนึ่งเนาะ โอเค แล้วก็เลือกเปิดรับอิสระรับเชิญเท่านั้นดีกว่า จุดรวมพลไม่มีละกันนะคะ เดี๋ยวเรากรอกชื่อสมมติชื่อ เอฟ เอฟ ละกัน อ่ะ ชื่อ test ละกันนะคะ test test โอเค กดโอเคไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็ได้ชมรมมาแล้ว เราจะดูกันนะคะว่าชมรมของเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ แต้มชมรมสำคัญมาก เราจะต้องรวมกลุ่มชมรมก่อน เราถึงจะได้แต้มชมรมตรงนี้มานะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่มีแต้มชมรมนะคะ อยากอยากจะเพิ่มแต้มชมรมเลย แล้วก็นำไปซื้อของใส่ชมรมเลยนะคะ ก็สามารถใส่ค่าไปได้เลยกด set it นะคะ แค่นี้เราก็จะมีแต้มชมรมแล้วเรียบร้อย สามารถซื้อตัวยกระดับชมรมได้ปกตินะคะ เห็นไหม เราสามารถซื้อได้หมดเลยนะคะ อยากจะเพิ่มขนาดชมรมใดๆต่างๆนะคะ ทำได้เลยทันทีนะคะ โดยที่แต้มชมรมเราก็มีเท่าที่เราแอดเพิ่มไปเมื่อสักครู่นั่นเองนะคะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย เห็นไหม เราก็จะได้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถซื้อได้ปกติเลย ซื้อได้ทุกอย่างนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ในเรื่องของชมรมเนาะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเป็นสโมสรอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้อะไรได้ไหม เพราะมายังไม่ได้เคยใช้เลยนะคะ ในส่วนของช่องเก็บของเราทำอะไรได้บ้าง ในช่องเก็บของก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็เป็นปกตินั่นแหละ ทีนี้ในเรื่องของ relationship นะคะ หรือว่าค่าความสัมพันธ์ต่างๆ สมมุติว่ากับน้องชายเนี่ย น้องเมวินนะคะ เราสามารถคลิกขวาที่น้องเมวิน แล้วก็เพิ่มค่า friendship ได้เลย สมมุติตอนนี้เป็น friendship หกสิบแปด ใช่ไหม ค่า friendship มันจะมีอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยไปจนถึงหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อยก็คือเต็มหลอดเนาะ เขียวเต็มหลอดนะคะ ลบร้อยก็คือเป็นขั้วเหละกันไปเลยนะคะ ก็คือแดงเถือก อ่ะ เราสามารถเพิ่มได้นะคะ ค่าโรแมนติกก็คือค่าแถบสีชมพูนั่นแหละนะคะ ถ้าเราอยากจะให้มันโรแมนติกเร็วๆนะคะ เราไม่อยากจะไปใช้หมวดคำสั่งโรแมนติกนานๆนะคะอืมแล้วก็สามารถโกงที่ตรงนี้ได้กด run cheat ปุ๊บนะคะ เห็นไหม ค่าก็จะเต็มและเรียบร้อยกับคุณพ่อ e-top นะคะ เราก็สามารถกดเพิ่มไปได้ หนึ่งร้อย นะคะ กด run cheat อย่างนี้กับคุณแม่นะคะ คุณหมายอ่ะ เราก็เพิ่ม หนึ่งร้อย ไปแบบนี้ก็จะได้แล้วเรียบร้อยนะ ค่าความสัมพันธ์ต่างๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นไง ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของทักษะกันบ้างนะคะ ทักษะเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราดูกันนะคะ อ่ะ ตอนนี้ทักษะไม้ตั้งไว้เต็มเลยนะคะ อืม ไม้ตั้งไว้เต็มหมดทุกทักษะแล้วนะคะ เรามาลองดูการทำอาหารกันบ้าง สมมุติว่าเราทำทักษะใดขึ้นมาทักษะหนึ่งแล้วเนี่ย เราสามารถคลิกขวาที่ทักษะนั้นๆนะคะ แล้วก็กดเพิ่มเป็นเลเวลต่างๆได้เลยทันที เห็นไหม เลเวลก็จะเป็นเลเวลสิบ สมมุติตอนนี้มาเลเวลสิบอยู่ มาอยากจะกลับไปที่เลเวลเก้านะคะ เราก็สามารถกลับไปที่เลเวลเก้าได้ทันที เห็นไหมนะคะ อยากจะกลับไปเลเวลสิบอีกก็สามารถกดกลับไปได้ทันทีนะคะ แค่นี้เองมันก็จะสามารถเชี่ยวชาญทักษะได้แล้วนะคะ ก็จะง่ายมากๆเลยอ่ะแต่ว่าในจุดๆนี้นะคะ เราก็ต้องทำทักษะให้มันขึ้นมาที่ตัวเราก่อน ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะใช้งานทักษะตรงนี้ไม่ได้นะคะอ่ะโอเค ทีนี้ต่อมานะคะ ในเรื่องของการทำงานกันบ้างนะคะ เราดูของนักเรียนกันก่อน นักเรียนเนี่ยก็จะมีเป็นมัธยมเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดสี่นะคะ เห็นไหมเกรดศูนย์ถึงเกรดสี่นะคะ เราสามารถคลิกขวาที่แถบเขียวๆตรงนี้เนี่ยนักเรียนมัธยมนะคะ เราสามารถกดโปรโมท โปรโมทเนี่ยก็คือเพิ่มขั้นให้ สมมติตอนนี้เราอยู่อันดับสาม ถ้าเรากดโปรโมทไปปุ๊บ มันก็ต้องอยู่ลำดับอะไรคะ เกรดสี่อ่ะ ถ้าเรากด demote ปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ที่เกรดสองนะคะ ถ้าหากว่ากด promote to max level เนี่ย มันก็จะไปที่เกรดสี่โดยอัตโนมัติเลย ตัวนี้เขาเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ promote to max level ตัวนี้เพิ่งเพิ่มมานะคะในบิวนี้ อืมเราก็สามารถกดเลือกได้ทันทีเลยนะคะ ว่าเราอยากจะเรียนมัธยมเกรดไหน นอกจากนั้นแล้วนะคะ เงื่อนไขการเพิ่มผลการเรียนตัวนี้ ประสิทธิภาพเราสามารถเพิ่มค่าประสิทธิภาพได้ สมมุติเราอยากจะให้ค่าประสิทธิภาพร้อยเลยอะใส่หนึ่งร้อยไปกด set it นะคะ มันก็จะเป็นประสิทธิภาพดีเยี่ยมให้เลยทันที และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากๆเลยก็คือมันจะมีแถบเงื่อนไขหรือว่างานประจำวันอยู่นะคะ เนี่ยสมมุติว่าการบ้านยังไม่ได้เริ่มทำใช่ไหม เราสามารถคลิกขวา อ่ะ เป็นไงคะ ทำการบ้านเสร็จสมบูรณ์ ระบบมันก็จะคิดว่าเราทำการบ้านเสร็จสมบูรณ์แล้วนะนะคะ แค่นี้เราไม่ต้องไปนั่งทำการบ้านเลยนะ หรือถ้าจะเป็นแบบผู้ปกครองนะคะ สมมุติว่าอ่าคุณ อีท็อปเนี่ยเป็นผู้จัดการโครงการนะคะ อยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคลิกขวาดูได้นะคะ ผู้จัดการโครงการจะอยู่ที่เลเวลห้า เราอยากเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาเลยอ่ะ เราสามารถกดที่เลเวลหกตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะเลื่อนตำแหน่งให้เลยทันทีนะคะ บวกเงินให้เราทันทีด้วย เงื่อนไขแล้วก็ตำแหน่งประสิทธิภาพการทำงานสามารถคลิกขวาได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงเนี้ยคลิกขวาแล้วก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยได้เช่นเดียวกัน หรือว่างานประจำวันยังไม่ได้ทำเขียนโปรแกรมก็สามารถคลิกขวาให้เสร็จสมบูรณ์ได้เลยทันที แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆเลยเห็นไหม อันนี้ก็คือในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของค่าความพึงพอใจนะคะ ค่าความพึงพอใจตอนนี้เนี่ยคุณ อีท็อปเนี่ยคะอยากเป็นจอมโจรปล้นใจนะคะ หวานใจผู้น่ารักต่างๆ เราก็จะมีเขาเรียกว่าเงื่อนไขหรือว่าภารกิจที่จะให้เราทำนะคะ มีจูบแรกกับหวานใจสามครั้ง เห็นไหม เราสามารถกดคลิกขวาได้ทันที ลำดับขั้นปณิธานก็จะสำเร็จให้เราทันทีเห็นไหมคะ มันก็โอเคมากๆแล้วเราก็จะได้ค่าความพึงพอใจตรงนี้มานะคะ ซึ่งค่าความพึงพอใจตรงนี้เนี่ยนะคะ เราไม่สามารถเพิ่มได้นะ แต่ว่าเราจะต้องทำค่าปณิธานผ่านไปเรื่อยๆนะคะ เราถึงจะเอาไปแลกของขวัญตรงนี้ได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ตัวแรกของขวัญตัวนี้เนี่ย เราก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้ อ่า เลือกสายงานให้เป็นเทปละกันนะคะ โอเค เราสามารถมาใส่ตรงนี้ได้ก็คือตรงอุปนิสัยเนี่ย เราไม่ต้องไปแลกตรงนู้นก็ได้นะคะ ตรงปณิธาน อ่ะ เราก็เลือกอุปนิสัยตรงนี้ สมมติอยากเป็นที่รักใคร่อ่ะ กดเข้าไปนะคะ กดตกลงปุ๊บ ก็จะกลายเป็นที่รักใคร่และเรียบร้อย เห็นไหม ง่ายๆนะคะ และนอกจากนั้นเราดูตรงแถบตรงนี้ยังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ธุรกิจการภายหลังเนาะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะ ในเรื่องของอ่ะสภาพอากาศกันบ้างนะคะ เราสามารถคลิกขวาที่สภาพอากาศแล้วก็เลือกสภาพอากาศได้เลยนะคะ อย่างสมมติอยากให้อากาศเย็นอ่ะเราก็คลิกเข้าไปปุ๊บ สภาพอากาศมันก็จะเย็นให้เราแล้วนะคะ เห็นไหม ในเรื่องของมีแดดออกมีเมฆบางส่วนเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ปกตินะคะ และในเรื่องของเวลา เราก็สามารถ set game time ได้ ซึ่งเขาจะใช้เป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือศูนย์เที่ยงคืนเนาะ สมมุติตอนนี้เวลา สิบ โมงใช่ไหมคะ สิบ พี เอ็ม อ่ะ สิบ พี เอ็ม ก็สี่ทุ่มเนาะ เราสามารถตั้งค่าให้ไป ห้าทุ่มได้ สมมุติเราอยากจะให้ ห้าทุ่มใช่ปะ ห้าทุ่มเราก็ใส่ ยี่สิบสอง อ่ะ ยี่สิบสาม เลย ห้าทุ่มนะคะ set it ปุ๊บ มันก็จะไป สิบเอ็ด พี เอ็ม ให้เราแหละ แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากๆเลยเห็นไหม แล้วก็ถ้าใครมีภาค Eco นะคะ เราสามารถตั้งค่า Eco Footprint ได้เลยทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปทำภารกิจ Eco Footprint ต่างๆนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบอกอยู่ว่าค่า Green เท่าไหร่ ค่า Natural เท่าไหร่ ค่า Industrial เท่าไหร่ Green ก็คือสภาพอากาศดีนะคะ Natural ก็ปกติ Industrial ก็เป็นแบบโรงงานที่แบบมีควันเยอะๆนะ ถ้าเราอยากให้มันเขียวชอุ่มมากๆเนี่ยก็ใส่ลบห้าร้อยไปเลยนะคะ ปุ๊บ แล้วก็กด Set Lot Footprint Set Lot Footprint เนี่ยมันจะเซตแค่ล็อตที่เราอยู่ตอนนี้เท่านั้น แต่ว่าถ้า set neighborhood footprint เนี่ย มันก็จะทั้ง อ่า เราสังเกตเนาะ มันก็จะมีเป็นแผนที่ของ The Sims ใช่ไหมคะ แผนที่เมือง มันก็จะมีแยกเป็นโซนๆ ซึ่งถ้าเรากดตัวนี้ไป โซนของเราเนี่ยก็จะเป็นค่า green นะคะ อ่ะ เห็นไหม ตรงนี้กลายเป็นเขียวขจีและเรียบร้อย Eco Footprint ที่นี่เป็นเขียวขจีนะคะ ซิมที่เราอยู่ที่นี่ก็จะมีอากาศที่ดีขึ้นในการใช้ชีวิตของเขา แล้วเขาก็จะอารมณ์ดีขึ้นนั่นเองนะ นอกจากนั้นยังไม่หมดนะคะ สูตรโกงของเรายังใช้งานได้อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งสามารถใช้กับค่าตรงนี้ได้ด้วย พวกค่าสถานะของซิมต่างๆนะคะ สมมุติเราอยากจะเอาค่าสถานะใดสถานะหนึ่งออก สมมุติของไมค์เนี่ย เนื้อตัวมอมแมมอยากเอาออกนะคะ สามารถคลิกขวาได้เลย เออเออเอออ๋อ อันนี้ต้องทำให้ค่าพลังงานเป็นเขียวก่อนนะคะ อ่ะ มันก็จะหายไปใช่ไหม โอเค สมมุติอยากเอานี้ออก โดนเพื่อนร่วมงาน complain ตะกี้นะคะ มาคลิกขวาไปปุ๊บ สถานะมันก็จะหายไปนะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะ แล้วมีอะไรอีกที่เราใช้ได้ มันจะมีเรื่องที่สำคัญอยู่ในการเล่นซิมของเราก็คือเงินใช่ไหมคะ เงิน simoleon ของซิม ซึ่งเราสามารถคลิกขวาที่ simoleon นะคะ แล้วก็ตั้งค่าได้เลย สมมุติเราอยากจะเพิ่มเงินหมื่นหนึ่ง อยากจะเพิ่มเงินหมื่นหนึ่ง bit กับ piece เนี่ยมันจะอยู่ในภาคของ Eco นะคะ ซึ่งเราสามารถเอาไปทำ อ่า งานช่างต่างๆได้ ซึ่งเราก็สามารถเพิ่มได้เช่นเดียวกัน สมมติอยากเพิ่มเป็นร้อยๆ ถ้าเรากด set it เนี่ย มันก็จะเป็นค่าตามนี้เลย แต่ถ้าเรากด add it มันก็จะเพิ่มจากค่าที่เรามีอยู่นะคะ เช่นอย่างเงี้ย อ่ะ มันก็จะเพิ่มและเรียบร้อย เห็นไหมนะคะ เท่านี้เอง ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกที่เราสามารถทำได้นะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ที่โกงส่วนใหญ่ที่เราจะใช้งานตัว Ui Cheat Extension ก็คือมันมีประโยชน์มากๆในการใช้ชีวิตของซิมต่างๆนะคะ มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งด้วย เดี๋ยวไม่ต้องสมมุติเราทำอ่ะสมมุติเราไปซื้อร้านอาหารละกันอ่ะเราไปซื้อร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารกับร้าน ร้านอาหารร้านขายของต่างๆเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้ไมค์ก็ได้ร้านอาหารมาแล้วนะคะ ซึ่ง เมื่อได้ร้านอาหารมาได้เรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถเข้าธุรกิจของเราได้ตรงนี้นะคะ มันก็จะบอกว่าธุรกิจของเราชื่อธุรกิจอะไรนะคะ มีการรีวิวกี่ครั้งแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้า ยัง เอ้ย ยังไม่มีพนักงานเลยนะคะ ขออนุญาตจ้างพนักงานสักครู่หนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็มีพนักงานแล้วเรียบร้อยค่ะ เรายังไม่มีเมนูเลยอ่ะเราสามารถกดที่ Downtown Restaurant ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกราคาบวกกำไรอะไรของตามของเราก็ตามนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแก้ไขเมนูร้านอาหาร โอเค เราเอาเมนูตามนี้แหละนะคะ ขี้เกียจคิด <laughs> โอเค ซึ่งคะแนนรีวิวตรงนี้นะคะ เราไม่สามารถโกงได้นะ การรีวิวนั้นต้องเป็นความจริงจากการเล่นของเรานะคะ แต่ว่าเราก็มีส่วนที่เราโกงได้นะคะ ก็คือตัวแต้มยกระดับ ตัวแต้มยกระดับตรงนี้หรือว่า Restaurant Point นะคะ เราสามารถกดเพิ่มค่า Restaurant Point ของเราได้เลยทันที กดเนี่ย set it เราก็จะได้แต้มยกระดับและเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถกดซื้อได้เลยทันทีเห็นไหมเนี่ย เราอยากซื้ออะไรเหรอ ก็ซื้อไปเลยนะคะ เต็มที่ อ่ะ อย่างเงี้ย เราก็สามารถกด ซื้อได้ทุกอย่างเห็นไหม โดยที่เราแบบไม่ต้องเล่นเยอะ ซึ่งเราบางคนเนี่ยอยากจะเข้ามาปุ๊บแล้วแบบโอ้ยมีตังค์ใช้แบบเยอะแยะมากมายเลยในทีเดียวนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้ก็ตรงนี้แหละนะคะ เราสามารถเพิ่มค่ายกระดับอะไรของเราก็ตามเนี่ย ได้เสมอเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นปะเราก็จะแบบโอ้โห ร้านเราก็จะเป็นร้านหรูโดยทันทีนะคะ เราก็ เลือกพนักงานเพิ่มนะคะ เพราะว่าตะกี้เนี่ยเราเลือกตัวยกระดับมาแล้วใช่ไหม เราก็สามารถเลือกพนักงานได้แล้วนะคะ เห็นไหม พนักงานต้อนรับ พนักงานเสิร์ฟต่างๆนะคะ เราก็เพิ่มได้ มา เพิ่มได้โดยทันทีนะคะอ่ะพอเราได้ครบแบบเรียบร้อยเนี่ยเราก็ลองเปิดเลยไหมนี่ก็คือสิ่งที่เราโกงได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปกด Control Shift C แล้วก็พิมพ์สูตรต่างๆนานาที่เราต้องการจะโกงนะคะ เราสามารถคลิกขวาโกงได้เลยทันทีเห็นไหมมันก็จะมีวิธีการโกงที่ง่ายนะคะ เห็นปะแป๊บเดียวก็จะได้แหละเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเราก็เปิดร้านไปเรื่อยๆนี่แหละนะคะ เห็นไหมร้านเราก็จะเป็นแบบร้านดังโดยทันทีนะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเยอะมากมายนะคะ แค่นี้เองนะ เราก็จะมีร้านค้าที่แบบปังปุริเย่ตัวเดตัวเร่ของเราแล้วนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ทำได้แค่ร้านอาหารนะคะ ร้านขายของก็สามารถทำได้เช่นกัน คลินิกสัตว์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เนี่ยร้านค้าปลีกทำได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้มายอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะเรามันก็จะมีแต้มยกระดับในการอัปเกรดต่างๆเหมือนกันกับร้านอาหารนี่แหละ เราสามารถคลิกขวาที่แต้มยกระดับนะคะ แล้วก็เพิ่มค่าแต้มยกระดับของเราได้เลยทันทีแบบนี้เหมือนกันนะคะ มันก็ไม่ยากเนาะ ง่ายๆจิบๆนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีลูกค้าเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆรอลูกค้ามานะคะแหมลูกค้าเรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีค่าสถานะต่างๆที่เราได้เลือกไปอย่างเช่น ลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่อดทนกับเรามากยิ่งขึ้นเห็นไหมลูกค้าผู้อดทน ลูกค้าขี้สงสัยเขาก็จะถามเวลาเราตอบไปปุ๊บเขาก็จะให้ดาวเรานะคะ ลูกค้าผู้กินเร็ว ลูกค้าเขาก็จะกินเร็ว บริการต่างๆดีวัตถุดิบค่าวัตถุดิบลดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เห็นไหมวัตถุดิบสดใหม่จากฟาร์มเราก็เลือกได้ราคามันก็จะบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจ diamond หนึ่งพันสองร้อย ต่อวันอย่างเงี้ยหรือว่าราคาบวกกำไรบวกไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าลูกค้าของเราทุนหนาอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะเราซื้อตัวยกระดับไปแล้วยังไงล่ะนะคะ แค่นี้เองนะคะ เราก็จะมีร้านอาหารที่แบบปังปุริเย่ปุเร่ปุเร่แล้ว แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถโกงได้เนี่ย คืออีเวนต์นะคะ อีเวนต์เนี่ยก็จะเป็นพวกงานเทศกาลต่างๆ เราสามารถไปงานเทศกาลแล้วก็กดโกงได้นะคะ แต่สิ่งที่เราจะทำได้สมมุติว่าเรากดเพิ่มอีเวนต์นะคะ เราเพิ่มอีเวนต์สักงานหนึ่ง สมมุติเอาเป็นงานวันเล่นสนุกของหนูน้อยเหรอ อ่า งานพบปะแฟนคลับแล้วกันนะคะ งานพบปะแฟนคลับปุ๊บเราก็เลือกคนดังที่เราต้องการนะคะ สมมติไม้นี่แหละคือคนดังนะคะ แล้วเราก็กดเลือกคนที่จะมาอ่ะสมมติเอาเป็นคนแถวนี้ละกันทั้งหมดเลยนะคะ นักผสมเครื่องดื่มอ่ะจ้างที่นี่จ้างไปหนึ่งคนอ๋อเราต้องกดเป็นงานคาดเป้าด้วยนะคะ ตรงนี้อ่ะเราต้องกดงานคาดเป้านะคะ ถ้าเราไม่กดงานคาดเป้าเนี่ยมันจะไม่มีตัวงานให้เราเลือกสมมติเอาแค่นี้พอนะอ่ะจ้างที่นี่ปุ๊บเลือกสถานที่เอาเป็นตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้ที่ที่เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะไปที่ไหนเอาเป็นที่บาร์นี้ละกันนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง สมมติเราก็มาถึงงานอีเวนต์ของเราแล้ว เขาจะให้เราพูดคุยกับแฟนคลับ สิบสอง คน เซ็นลายเซ็น สามลายเซ็น เล่าเรื่องต่างๆ แล้วก็โพสท่าให้ถ่ายรูปนะคะ ถ้าหากว่าเราเล่นแบบปกติเนี่ยที่ไม่มีการโกงนะ เราก็ต้องทำตามกิจกรรมต่างๆที่มันให้เราทำใช่ไหม อย่างเช่นโพสท่าให้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ทำการให้ซิมของเราเนี่ยโพสท่าให้ซิมอื่นถ่ายรูปนะคะ เราต้องรอจนกว่าเขาจะโพสท่าเสร็จ เมื่อโพสท่าเสร็จนะคะ มันก็จะทำการอ่าเพิ่มไปหนึ่งแบบนี้นะคะ แต่เราต้องทำสองครั้งใช่ไหม เราสามารถกดคลิกขวานะคะ ให้มันผ่านได้ทันทีเห็นไหมปุ๊บ งานคาดเป้าของเรานะคะ ก็จะได้เหรียญทองแบบง่ายๆเลยเห็นไหม ไม่มีอะไรยากนะคะ เพียงแค่กดแค่นี้ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยใช่ปะ เราทำ อ่าภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปิดงานไปเลยอ่ะ เราก็กดจบงานกระทันหันนะคะ เห็นไหม เราก็จะได้รับเหรียญทองงานพบปะพูดคุยแฟนคลับสำเร็จ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ นี่ก็คือการโกงครอบจักรวาลของ Cheat Ui Cheat Extension นั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรยากเลย ก็สามารถทำตามกันได้ แล้วก็ไปดาวน์โหลดใช้งานได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะ ขอบคุณค่ะ